วันนี้โค้ชจันอยู่ที่โรงเรียนผู้สูงอายุนะคะตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ อยู่กับคุณพ่อที่เป็นนักเรียนผู้สูงอายุของโรงเรียนนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อแนะนำตัวนะคะว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรแล้วก็อายุเท่าไหร่นะคะ
ครับผมจ่า
คุณพ่อเอาแมสออกได้ไหมคะ ค่ะ
ครับผมจ่าสิเบศเตรียมนักไล่ อยู่หมู่บ้านสุขเกษม
ค่ะ ค่ะ
บ้านเลขที่ 55/23 หมู่ 5 ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
ค่ะ
ครับ
คุณพ่ออายุเท่าไหร่คะ
74 ปีครับ
ค่ะ คุณพ่ออายุ 74 ปีนะคะ แล้วก็ มีปัญหาสุขภาพที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็คือเป็นความดันปวดแข้งปวดขานะคะ
พวก
ซึ่งโค้ชจันได้แนะนำให้คุณพ่อดื่มกาแฟดำนะคะ แล้วก็หลังจากที่คุณพ่อดื่มแล้ว คุณพ่อสัญญานะคะว่าจะมารีวิวมาบอกกล่าวว่ากินแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับครับ
ค่ะ วันนี้ก็รับกาแฟดำจากโค้ชจันไป1ห่อนะคะ ซึ่งคุณพ่อก็ ประมาณอีก2อาทิตย์เนาะที่เราจะมาสัมภาษณ์กันอีกรอบนึงนะคะ
ครับ
ว่ากินแล้วเป็นอย่างไรมีอะไรเกิดขึ้นกับสุขภาพของคุณพ่อดีๆขึ้นไหมเดี๋ยวคุณพ่อจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณมาก
วันนี้โค้ชจันอยู่ที่โรงเรียนผู้สูงอายุนะคะ อนุรักษ์ปัญญานุสรณ์ค่ะ วันนี้เรามาติดตามเคสของผู้สูงอายุที่รับผลิตภัณฑ์ของมาเลยด้วยกันของเราไปดื่มแล้ว หลังดื่มเรามาติดตามผลว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตอนนี้โค้ชจันอยู่กับคุณพ่อเทียมนักไร่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณพ่อได้เอากาแฟดำไปดื่มใช่ไหมคะคราวที่แล้วค่ะ
ครับ ครับ
ประทับใจยังไงบ้างคะ
ก็มีผลดีที่เราขับถ่ายอะไรดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ก็ ไม่ค่อยปวดขาปวดอะไรแล้ว ก็ดีขึ้นครับครับ
อ๋อค่ะ ก็คือเป็นตรงเป้าตรงประเด็นเลยค่ะ ก็คือกาแฟดำของเราช่วยเรื่องระบบขับถ่าย ซึ่งคุณพ่อก็เอาไปดื่มแล้ว คุณพ่อก็ประทับใจว่าระบบขับถ่ายดีใช่ไหมคะคุณพ่อ
ครับผม
โอเคนะ แล้วอาการปัญหาสุขภาพของคุณพ่อที่ปวดแข้งปวดขาปวดเข่าเป็นยังไงบ้างคะ ก่อนหน้านั้นที่เราสัมภาษณ์ไปอะค่ะ
ก็ตอนนี้มันดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ดีขึ้นมากเลย
เบาแล้วนะคะ
เบาแล้วครับ
ค่ะ เพราะว่าในส่วนของกาแฟดำของเรานะคะ มันก็จะมีโสมมีตังเซียม แล้วก็มีเถาวัลย์เปรียง ซึ่งเป็นสมุนไพรไทยนะคะ ก็จะช่วยเรื่องอาการปวดแข้งปวดขาปวดเข่าปวดเส้นเอ็นของเราต่างๆ กล้ามเนื้อต่างๆของเรานะคะ แล้วถ้าให้คะแนนเต็ม5นี่คุณพ่อให้กี่คะแนนคะ
ก็คิดว่า5เลยครับเนี่ย
โอ้โห ขอบคุณมากค่ะนะให้5เลยนะให้5เลยนะคะค่ะ
ดีขึ้นอะไร
ระบบขับถ่ายดีมากโล่งลำไส้ดีเนาะพอเนาะรู้สึกว่าโอ้โหมีความสุขมาก happy ใช่ไหมคะถ้าลำไส้เราขับถ่ายไม่ดีแล้วมันไม่อยากจะทำอะไรเลยเนาะพ่อเนาะนะแล้วพ่อมีความสนใจที่จะดื่มต่อเนื่องไหมคะ
ก็สนใจเหมือนกันนะครับ
โอ้นะคะ ก็มีความสนใจที่จะดื่มกาแฟดำของเราต่อเนื่องนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ